สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 5 มิถุนายนครับผมครับมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาครับผม สองทุ่มครึ่งครับวันที่ 5 มื้อแรกนี้นะครับพี่น้องเนาะครับ แนวทางในคลิปนี้ก็คือ เลขของพี่สาวเกาหลีเด้อครับผมครับลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับแล้วก็ เลขผู้ใหญ่ลึกลับครับพี่น้องเนาะครับเลขผู้ใหญ่ลึกลับจับให้ครับผม ครับแล้วก็พิเศษในคลิปนี้ก็จะมีเลขของพอบางพี่นำเด้อครับพี่น้องรวมอยู่ในคลิปเดียวกันครับผม เพราะว่า พอ อยากงานอยู่นะครับพี่น้องเนาะครับผม บ่สะดวกให้สัมภาษณ์ครับพี่น้องพอก็ ส่งแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา มาให้กับนำเชียร์พารวยครับผมส่งมาให้ก็ให้มานำเสนอเอา พอดีก็เลย เอามาลงไปพร้อมกันเลยเด้อครับพี่น้องไว้ในคลิปเดียวกันกับเลขของพี่สาวเกาหลีครับผมเป็น คลิปพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะครับผม เอางวดว่างหันกับเต็มๆครับผมเดินดีต่อเนื่องครับผม เลขวิ่งพี่สาวเกาหลีครับ กอดข้อกันมาเลยครับพี่น้อง5 กับ 6ครับผม ครับ สำหรับเลขพอบางพี่งวดว่างหันกับหลุดครับพี่น้องเนาะ มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาครับผม แต่ว่าเลขของพอก็เดินดีมาก 3-4 งวดครับผมแล้วก็มาหลุด ครับ งวดว่างหันหลุดงวดนี้ก็ อย่าเผลออย่าผ่าเด้อครับผมเลขวิ่งหรือว่า ตัวจับคู่ของพอบางพี่ครับ เอามื้อนี้ก็ บรรยากาศ ครึ้มครับผมครึ้มแต่เช้าฝนตกแต่เช้าเลยครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ต่อเนื่องจากเมื่อคืนแล้วครับพี่น้องเนาะ ตก มาตั้งแต่เที่ยงคืนยาวนานมากจนถึงยามมื้อเช้าแล้วก็ ตอนนี้ก็อากาศ กำลังจะมา มีแดดแล้วครับผมประมาณบ่าย กว่าๆครับพี่น้องเนาะ เอา แนวทางเลขอะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผม ผู้ใหญ่ลึกลับแล้วก็พ่อบางพี นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทั้ง สามสำนักนี่เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับผม ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาครับงวดวันที่5 มิถุนายนครับผม อันนี้งวดที่ผ่านมาได้ครับพี่น้องเนาะ เป็นข้อมูลของเก่าครับผมสถิติที่ผ่านมา เกาะติดไว้เด้อครับผมครับ เกาะติดไว้ครับผม นี่งวดว่างหันเพื่อนให้หากับ6จับคู่กันมาเลยครับผม แล้วก็รู้สึกว่าเพิ่นจะไปจับคู่กับ พอเจริญศิลป์อีกครับพี่น้องเนาะ เลขพอเจริญศิลป์เพิ่นให้0กับ1ครับ พี่สาวเกาหลีให้5กับ6จับคู่กับ15เต็มๆเลยครับผมลงลางอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ครับ อย่าลืมด้วยครับผมงวดนี้ก็ลองไปพิจารณา เปรียบเทียบ ใส่กับแนวทางตัวเลขของพอเจริญศิลป์นำเด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลีครับผม เอาไปเบิ้งงวดนี้กันเลยครับพี่น้องเอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ้งใน งวดวันที่5 มิถุนายนกันเลยครับผม ครับ ลาวพัฒนาพี่สาวเกาหลี วิ่งบนล่าง2กับ3ครับพี่น้องครับผม2กับ3เด้อครับ สำหรับผู้ใหญ่ลึกลับครับผมลาวพัฒนาเพิ่นกะมีแนวทางตัวเลขจับคู่ให้ก็มี42 52 62 82 92ครับผม เน้น52 92แล้วก็43 53 63 83 93เน้น43 63 83กัน22 33และ จับคู่กันอีกเนาะพี่น้องเนาะ23ครับผม กันเบิ่นเด้อครับพี่น้องนี่22 33นี่ ครับวันจันทร์ แล้วก็มีเลข3ตัวบนเพิ่นก็แถมมาให้ครับผม2 4 3ครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะครับ งวดว่างหันเลขของพี่สาวเกาหลีผมเพิ่นให้5กับ6ครับผม กอดข้อกันมาครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ พอเจริญศิลป์ให้0กับ1ครับ จับคู่กันกับ1 5เลยครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ ลงคลิปไปแล้วเด้อครับพี่น้องพอเจริญศิลป์ลงไปแล้ว เพิ่นให้6กับ7ครับผมครับ ถ้าเอามาจับกับพี่สาวเกาหลีก็จะมี62 63 72 73ครับพี่น้องเนาะครับผม นี่นะครับผม62 63ครับ ถ้ามาจับกับพอเจริญศิลป์ถ้าออกมาเหมือนงวดว่างหันครับผม แล้วก็อีกสำนักหนึ่งก็คือ พี่ประกายได้ครับผมก็อย่าเผลออย่าผลาดคือกันเอาครับพี่น้อง อีกสำนักหนึ่งที่จะมาให้พี่น้องเห็นในคลิปนี้คือ เลขพ่อบางพีครับพี่น้องเนาะเลขพ่อบางพีครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องเลขพ่อบางพี พ่อบางพีงวดวันที่5 มิถุนายนก็ให้3กับ2ครับผมตรงกันเด้อครับพี่น้อง งวดนี้ตรงกันกับพี่สาวเกาหลีครับผม2กับ3ตรงกัน ครับ พอบางพี่ก็จับคู่ให้มากกับ31 35 37ครับผม39 20 24 25 27ครับผมครับ ตัวเน้นของเพิ่นก็จะมี37ครับพี่น้องเนาะ37ก็เท่ากับว่าไปจับก็พอเจริญศิลป์ได้ครับนี่37 24 25 27นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะ27กัน75 79และ19ครับผมครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะ เลข สองสำนักนี่ ตรงกันครับผมพอบางพี่กับพี่สาวเกาหลี ได้2กับ3คือกันครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่ง ควบคู่กัน เลขจับคู่เด้อครับผมว่า2มาที่2หยัง3มาที่3หยังครับผมอันนี้คือ แนวทางครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าในงวดนี้ นำเชียร์พารวยกับเบิ่งว่า3กับ มาหลายสำนักอยู่ครับผมครับจังใดก็ลอง พิจารณาอีกสำนักหนึ่งเด้อครับผมคือ ลาวพัฒนา VIP พี่ประกายครับผมตอนเย็นๆมาเบิ่งไปนำกันครับผมครับว่าทิศทางแนวทาง ลาวพัฒนางวดนี้จะไปทิศทางใดครับผมเด่นตัวใดครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะพี่น้องครับผม ในคลิปนี้ครับผมมีทั้งเลขพี่สาวเกาหลีผู้ใหญ่ลึกลับครับก็ เลขพ่อบางพีครับผม3สำนักครับผมพ่อบางพีก็ พิเศษให้เด้อครับผมเพราะว่าเพิ่น บ่ได้ให้สัมภาษณ์ครับผมพอดีเพิ่นพอติดงาน ครับส่งมาให้กับน้ำเชียร์พารวยก็มานำเสนอในคลิปเดียวกันนี่แหละครับผมบังเอิญว่าเลขไปชนกันเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่าง2กับ3คือกันเลยครับผมครับพอบางพี่กับพี่สาวเกาหลีงวดนี้ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ น้ำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งครับผม 5 มิถุนายน 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ